สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ชายหรือผู้หญิงคนท้องแก่หรือชายฉกรรจ์ทั้งหลายพบกับรายการ บันทึกไม่ลับครับ รายการที่จะทำให้คุณได้ย้อนความหลังเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญภายในประเทศเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ วันนี้เราจะมาย้อนอดีตในเรื่องของ แว่นเบี้ยว น้ำท่วมนั่นเองนะครับ ก็ต้องเกริ่นกันก่อนนะครับว่าประเทศไทยเรามีอุทกภัยหนักสุด3ครั้งก็จะมีปี 2485 นะครับ ปี 2538 ปีที่ผมอายุได้ขวบหนึ่งพอดีนะครับ และสุดท้าย ปี 2554 วันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับน้ำท่วมปี 2554 กันนะครับ แน่นอนว่าหลายท่านนั้นถ้าพูดถึงน้ำท่วมปีนั้นเมื่อไหร่ก็คงจะจำกันได้ดีนะครับ ว่าโดนกันไปทั่วหน้า และสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ ไม่ใช่เหตุการณ์ย้อนหลังของใครอื่นไกลเลยครับ เป็นของผมเองครับ
แต่แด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 
ซึ่งผมเองก็ได้ประสบการณ์อย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับข้าวของเครื่องใช้ในบ้านนี่ไม่เหลือชิ้นดีเลยครับ แต่ก่อนบ้านผมเนี่ยนะฮะ จะอยู่บนพื้นที่ต่างระดับนะครับและแถวพื้นที่ของบ้านผมเนี่ยจะเป็นทุ่งนาหลายเอเคอร์นะครับซึ่งผมจำได้ดีครับ เขื่อนที่อำเภอผมเนี่ย ได้ปล่อยน้ำออกมาที่ฝั่งของผมเพื่อไม่ให้อีกฝั่งนั้นท่วมไปมากกว่านี้แล้วผมก็โดนเต็มๆเลยสิครับต้องเอากระสอบทรายนะครับมาวางไว้รอบประตูบ้าน จากนั้นใช้ที่สูบน้ำนะครับสูบออกจากประตูบ้านเพื่อไม่ให้น้ำเข้ามาในบ้านนะครับ แล้วผมต้องใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยน้ำรอบบ้านเป็นเดือนเลยครับกลิ่นเหม็นของน้ำทำให้ผมป่วยเป็นหลายอาทิตย์เลยทีเดียวแน่นอนครับมันก็จะต้องมีแขกไม่ได้รับเชิญมาเยี่ยมบ้านผมด้วย ไม่ว่าจะเป็นงูตะขาบ เห่หรือปิงแต่ผมก็ไม่เคยเจอจระเข้ครับถือว่าโชคดีไป แต่จะเครียดทำไมครับ ผมไม่มีทางให้ตัวเองต้องวิตกจริตกับเรื่องแบบนี้ง่ายๆหรอกครับ
ออฟออฟ
ผมเคยได้ทำสารคดี ไม่รู้ว่ามันเรียกสารคดีหรือเปล่า ก็ลองไปชมกันได้ครับว่าเป็นยังไง
สวัสดีครับผม กับผมพิธีกรรายการสุดเท่ครับ นายการชมพูเลิศนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1เป็นประธานนักเรียนครับ ภารกิจของเราในวันนี้นะครับ ก็คือการทำงานของอาจารย์อ้อมครับ อาจจะงงนะครับว่ามันเป็นรายการเกี่ยวกับอะไร อย่างงงครับ งานครั้งนี้เราต้องมาทำงานถึงที่คลองแสนแสบครับ ภายใต้คลองเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรอยู่นะครับ แต่เขาลือว่าที่นี่โหดเหมือนกันครับ สัตว์ต่างๆนานานะครับกัดกันมาตลอดทางเลย ผมก็พยายามพายเรืออยู่แม้จะพายไม่ค่อยเป็นก็ตามนะครับ ก็พยายามพายอยู่ครับผม ในที่สุดเรามาถึงท่าแล้ว เจ้าของบ้านคือคนนั้นครับผม
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อบุรินทร์ ห้องสมุทรครับ
อ๋อแล้วคุณอยู่ที่นี่คนเดียวหรือยังไงครับผม
ใช่ครับผมต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวครับ อยู่กับแมว3-4 ตัวเนี่ยครับ
ไหนคุณบอก ไหนคุณบอกคุณใช้ชีวิตอยู่คนเดียว
อันนี้น้องเพื่อนครับ
อ๋อนี่น้องเพื่อนวันนี้มาเที่ยวบ้านหรือเปล่า
ครับผม ฮะ
วันนี้มาเที่ยวบ้านเหรอครับ หรือว่าไงครับ
ใช่ครับมาทัวร์เล่น
แล้วเราต้องทำภารกิจหลักต่อก็คือการ ไลฟ์แผ่นซีดีงานอาจารย์อ้อม กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ
ไม่ไปครับ
Reality Show ของเราครับ
ผ่านไม่ไปครับ
ไอ้ไม้ไม่ไป ไม่ต้องรีบครับผมติดครับผม
มันที่อ่อนครับถอยหลังครับ
ถอยหลังครับ ผมกำลังถอยอยู่ครับ ผมไม่ดูผมไปไม่ได้กลับมาสู่รายการเราต่อครับ โอ้ลำบากมากเอ้าแล้วคุณผ่านหรือยังเนี่ย
ดันครับตากล้องดันครับดันต้นไม้
โอเคไหมครับ
ดันครับช่วยครับช่วยครับช่วยหน่อยครับ
ครับตากล้อง
โอเคครับได้แล้วครับ
ช่วยทำมาหากินครับโอเคครับไปได้แล้วครับ
โอเคครับ นี่
โอ้เราใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมงนะครับตะกี้ เป็นภารกิจที่โหดมากครับผมก็ยอมรับเลยครับว่าในชีวิตผมไม่เคยมาทำอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยแต่สิ่งที่เรารู้อยู่อย่างเดียวก็คือ ใจของเราครับ ที่เราจะทำงานให้อาจารย์อ้อมครับ และใจที่จะทำให้โรงเรียนของประธานนักเรียนคนนี้ครับ มีเกินร้อยครับผม ถึงว่าวันนี้เราจะสละชีวิตไปนะครับ แต่ว่าผมก็มีเพื่อนสละชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งคนครับผม นายวุฒิชัยครับผม
ครับผม
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
วันครับวันแต่เรายังพาไม่ไปไหนนะครับเพราะว่าระยะทางนี่มันไกลมากเลย
คุณพายเหมือนจะพายวนนะครับ
ไม่วนครับไม่วนครับผม
จะเชื่อนะครับว่าทุกคนคงจะรู้นะครับว่าที่นี่มีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้าง
พี่กรณ์ครับขนลุกครับ รู้สึกขนลุก
ถ้าไม่ทราบเลยก็เราอาจจะพอเล่าให้คุณได้ฟังพอสังเขปก็ได้ เรากำลังหันหัวเรือเข้าไปแล้วภารกิจในวันนี้ก็สงสัยจะต้องปิดฉากลงเพียงเท่านี้แล้วกันครับเราถึงฝั่งแล้วครับปิดกล้องครับผม
โอเคครับรายการของเราคงจะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสิ่งที่สำคัญที่ผมจะฝากไว้กับทุกคนนะครับก็คือ จงเตรียมตัวให้พร้อมเพราะภัยธรรมชาติเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อครับ สวัสดีครับ ลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่